สวัสดีครับ อยู่กับผมติ๊กสะเดิดระเบิดระเบิดเชียวครับผมทีมงานตลกสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ พี่น้องครับ
โอ้ กูไม่ไป
พบกับนางเอกสาวประจำวงครับ น้องสมจีดครับผม
จ้า
ครับผม อันนี้น้องสวยครับ
จ้า
อันนั้น บักบอยมู่ผม ครับมู่กัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่นป่ะเพื่อน
แม่ครับ
ติ๊กเจ้า22 ปีน่ะจะคือ 36 ปีแล้ว
อ่ะ เอา
เขา 22
มู่กัน เรียนจบพร้อมกันรับปริญญาพร้อมกันบักบอยถามเบิ่งยัง
20กว่าพุ่นแหม
ก็22แล้วก็22หมายถึงว่าอีก 22ปี
บวกอีกเท่าไหร่
อีก22 ปีตายนะ
ว่าที่ว่าสมองกู22
นี่ก็22
โอ
หมายถึงความดันต่ำลงมา22แล้ว
้ มันว่าอีนี่เดี๋ยวมัน
อะไรเยอะเกิด
28
28โอ้อีหยัง28อ่ะ
28 ปีของ
ความดัน ลดอ่ะ
ปวดตายตัว
โอ้นี่ครับ เราพูดคุยกับบอยเบิกบานนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปบอยเบิกบานลงจะเทียอยู่น้ำกันครับบ่มีเวลาได้ถ่ายครับมันหาตัวยากคือหยังนี่พี่น้อง ย่ามขึ้นเวทีไปรีอยู่หลังลำโพงคนตามหาก็บ่เห็นครับ
นกผีเสียงเขาเอิญ
นกปีเสียง
ผมไม่ได้ดังข่อยเนาะ
เอาเฮา ก็โดยส่วนตัวเราก็ชอบความเป็นส่วนตัวเนาะพี่แต่ว่าเวลางานเราก็มา
ครับ
standby รอ
แมนเขามีโลกส่วนตัวเราคนทุกคนต้องมีโลกส่วนตัว
ส่วนตัวนี่ก็โรคส่วนตัวคือกันเลย
โลกยังอ่ะ
มีความดันเบาหวาน
<laughs> ไอ้นั่นอีนั่นแฮะ
ว่าบ่ได้
ว่าได้
เมียเจ้าบ่เป็นตินั่นน่ะ
มันมาเห็นว่าน้ำสามมือเลย มันไปอาบน้ำกับคนไหวเนาะมันนอกใจเฮาเนาะ
ได้ ที่ลีทีเนี่ย
นอกใจเฮาดิ
เอาความล่ะ
ผัวเป็นนักดนตรีแล้ว
เขามีผัวเป็นนักดนตรี
เอา ว่ามันเอากันเองบ่แม่น
สุบาท
โอ้เขาเอาอยู่เขาบ่เอาเฮา
ดี
เนี่ยหลวงก็เห็นบาทบ่เท
แล้วก็ผู้ค่ายอยู่เนี่ยล่ะ
แมน
เธอไข้หรือไข้เหรอยี่บาบอกเขาว่ามาของท้าซาน
สันตะขาเด้อน่าเอื้อน2 โล 6
อู้แตกนี่
2 โล 6 ขีดเนื้อสั่งมื้อเช้าอยู่เซเว่น หาบ่
2 โล 6
เอามาเปิดดู
ฮะ
มึงดู
มันก็สิลดลงแน่จังหน่อยแล้วล่ะมันตื่นเต้นคนมันหลายมื้อนี้คนมาหลายเด้มื้อนี้
ดูเรื่องไหน
คิดว่า โอ้มื้อคืนเป็นไงมื้อคืน
หมาน
คักบ่มื้อคืนนี่คน
เมื่อคืนนี่
หมานหมาน
มืดเนาะ
แม่นตอนเขาปิดไฟนั่นน่ะบางสิเตล่านบ่
ว่าเป็นหมานอย่างเนี้ย หมานเหล่าสี
<laughs>
แต่เจ้าโคราชชนะเลิศมาแข้ง
บอยเบิกบาน ครับพี่น้อง นี่แหละครับผม วัยรุ่นมิตรวัยรุ่นนี่ครับตลกขนาดนี้ครับ
ไม่ได้เถ่าก็เจ้าเนาะ
โอ้ก็อายุเท่ากันเบิดนั่นล่ะฮะปานมึงสิบ่เฒ่าเนาะเฮ้อ
ไม่ได้เถ่าว่าเป็นผู้ถามเนี่ย
แม่น
พี่หลอดดิ
พ่อใหญ่หลอดก็ยังเห็นว่าเรายัง18อยู่เลยพ่อใหญ่หลอดนั่น
สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟน
ครับผม น้องบอยครับ
จ้ะ
เปิดซ่องน้ำเขาไป
บ่
แม่นบ่ครับ
มีแต่ช่องเก่าพี่น้อง
เปิดซ่องเก่า
แต่ก็มีสองเด้อ
สมคิดเปิดซ่องไป
มีสองมีอยู่แล้วจ้ามีคือกันจ้า
ซ่องมีแล้วเนาะ
สองกะลีจ้า
ว้าย คือคัก สวยกับมีซ่องครับผมซ่องอยู่ซอย7อุดร <laughs> นี่ทีมงานจังไรขึ้นแมวล่าพี่น้องจังไรขึ้นแมวล่า ครับตอนนี้คนกำลังหลังมากเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ตี4ตี5บ่เด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวมาไปประนันตีสี่กับตี
ตี4พุ่นละ
เกินไปยังอีกแล้ว
ประมาณนั้นล่ะประมาณนั้นตี4
ประมาณ เรียกไปเขาเอากันบ่ถอนบ่ไปฟังเว้ย
ตี4เป็นปะ
ตีสี่นี่คือเลิก
ตี4นี่คือเลิก พี่น้องฝ้าวมาเด้อพี่น้องฝ้าวมาเด้อครับฝ้าวมาเด้อ
ว่าไม่ยังตลกยังตัวเหลืออยู่
โอ้ยบ่ย่างออกไปซื่อๆก็หัวดอก
มาเบิ่งดอก
เมื่อพี่น้องเขากลุ่มไลฟ์สดกันมาบ่ได้ก็เขากลุ่มไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ บัตรจักบาทก่อ
40
บัตร40 บาท
190
บัตรผู้คอยดีแหม
ฮะ
40เป็นบัตรผู้คอย
โอ้เตี้ย หาบอก
40 บาทมาผม
บอกไปทัว
สีต่างงาน
บัตร190หน้างาน
บัตรในหวยอาหารนี่40
เตี้ยอ๋อบัตรไหนว่าอาหาร
ไอ้พาข่อยไปขี่เนี่ย
ฮะ
แล้วก็ขี่
นั่น
ไปขี่ซะไปตัวเหม็นเหม็นทั้งนั้น
ว่าอยู่พัดลมมันทางมาทางนี่หากินทิศพี่น้องกำลังกินข้าวอยู่บ่
ได้สดติแล้วนี่
บ่ล่ะอาชีพ
ไม่ดี
บ่นุ่งหัวมวนพี่น้องครับบ่ได้ถ่ายทีมงานเจ้าของจักเทียครับอยู่นำกัน ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องรวยนะเด้อจ้า
บ่พี่น้องยา
ทีมงานเฮาก็สู้กันมา
สาวขี่ให้
3-4 มื้อแล้วนะครับเนาะก็สู้กันมา 3-4 มื้อแล้วไปเรื่อยๆนะพี่น้องครับทีมงานวัยรุ่นนะครับตลกยุคใหม่ ขวัญใจ ชาว เน็ต นะครับ บอยเบิกบานนะครับผมใน TikTok เข้าแล้วผู้หนึง นะครับผม นี่แหละครับผม
ยังไม่กิน
จังไรก็เป็นหัวคิดไอเดียนะซอยๆกันนะครับเดี๋ยวจะมีมุกใหม่ๆไม่เรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวให้อีบอยไปเสริมมุกมาก่อนเดี๋ยวก็จะมีมุกใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผม ยังครับยังบ่ทันพออยู่ครับก้อยแล้วบ่สิ้น
กินก้อยซีน
เอิ้นเด้อเจ็บท้องผู้เดียวเด้อเจ้า ครับผม
นี่ก็สิแตกน้ำเขาเบิร์ทุกอย่างทุกอย่าง
เอ้า ออก100ก็จะบ่กินน้ำอยู่ติ
เอาก่อน
นี่นะครับ ตอนนี้ TikTok คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
16แล้วพี่น้อง
16K
16 คน
ยาวะ
เดี๋ยวคู่เขาไปเบิ่งกับเปียงอยู่
คนดังใน TikTok เนาะ
เดี๋ยวมาถามคนนี้
เข้าไปเบิ่งนะครับบานเบิกบอยนะครับพิมพ์เข้าไปบานเบิกบอยหรือว่าบอยเบิกบานนะครับผมใน TikTok นะครับ ในเฟซบุ๊กก็บอยเบิกบานนะครับเชียนนาบานๆแล้วครับในนั่น นี่เห็นหนังเสีย <laughs> เห็นหน้าเสยผมเฟซบุ๊กกับบอยเบิกบานเฮ็ดเสยผม <laughs> นะครับพี่น้องครับ
เอาซ่องตลกล่ะ
ฮะ
ตลก ผู้หน้าโง่ติ๊กสะเดือด
โอ้ย
ตลกผู้เมียโทรตามตลอด
<laughs> บอยเบิกบาน <laughs> เอาผู้ใดมาไหวยังไงนี่ <laughs> ผู้ใดมาไหวยังไงนี่ คำมีอันสามสีนี่คืออะไร <laughs> ไหว
ไม่ตายปะ
อ่ะพี่น้องครับโบโดหัวมวลครับกับทีมงานตลกครับน้องสวยรวยน้องสมจิต
ไปเอาไดมายืมแหน่
นะครับน้องบอยเบิกบานนะครับ
ไปเอาไดมายืมแหน่
น้องติ๊กเสดิร์ดนะครับผมฝากไว้น้ำเนื้อกันแล้วกันนะครับฝากเป็นลูกได้บ้านหวานในกระถางเอาน้ำหดไว้ ไข่เนี่ยมันบ่ บางสิบ่เอาจำเนาะตลกต้องจำครับ
ไปเอาไดมายืมแหน่
ได้อยู่ในกล่องครับย่างไปหยิบมาเลย
บ่ย่างไป
ไม่ใช่หลอดนั่งนี่นั่นแต่ขวางทางแล้วอะไรข่อยหนีว่าคั่นเนี่ยเขาขวางทางเราย่างไปหยิบมาเลยครับผมว่างไปทางเทิงจกเอาเลยบ่มีเงินบ่มีทองดอก แต่ว่าสิได้อยู่มื้อแลง นะครับผม
สิมาหาย
โอ้ยเบิดดอก พี่น้องข่อยหลายคือหยังนี่
แม่แล้วเมียเจ้าผัวไรหมองเนาะ
โอ้ยหกคนหนึ่ง เจ็ดคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นเจ็ด
ว่าเป็นหยังเด้ฝ้าวนี้หรอว่าเป็นหยังเด้ อย่ามาท่านแดกลาบงัวเลยเนี่ย
แม่ฝากให้แหน่
บ่กินกินแล้วกินข้าวกินแน่แล้ว มื้อนี้มีคนไปเลี้ยงซาบูมื้อนี้
ก้อนที่แม่เฮียมาสัตว์ออกแค่
ขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้มือกีตาร์ไปเลี้ยงซาบูมื้อนี้ พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สมีสกอนนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับฝากทีมงานตลกพวกเข้าไว้น้ำแน่ด้วยครับเด้อครับผมสวัสดีครับ